สุพรรณบุรีครองอำนาจ
ครับ
ช่วงนั้นยังอยู่ในการซื้อเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างระบอบทักษิณไม่ได้ บรรหารถึงต้องลุ้นไงเลือกตั้งเสร็จกูจะชนะหรือไม่ชนะ
<laughs> หลุดครับ
แล้วบางยุคชนะกันแค่เสียงเดียวกับประชาธิปัตย์
ครับ
ถูกไหม มันเป็นการซื้อระหว่างกลุ่มทุนย่อยทางการเมือง แล้วยังต้องลุ้นว่าที่กูซื้อเข้าไปเนี่ย จะชนะหรือไม่เพราะตอนนั้นซื้อผู้ว่าได้ยากซื้อในอำเภอได้ยากอย่างมากได้แค่กำนันผู้ใหญ่บ้านบางคนช่วยเป็นหัวคะแนนซื้อประชาชน
ครับ
เห็นไหม ถูกไหม
เนี่ยอันนี้คือกลไกจริงที่มันมีการจะเรียกหายนะการก็ได้นะครับครับ
แต่หลังจากเป็นระบอบทักษิณแล้วผู้ว่า รับเงินนายอำเภอรับเงินรองผู้ว่ารับเงินตำรวจเป็นคนซื้อให้ประชาชนจ่ายหมดจ่ายตำรวจทำเป็นไม่รู้จ่ายกกตอะไรอะไร เปลี่ยนหีบในบัตรก็เปลี่ยนได้หมด นี่ระบอบทักษิณเมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้เงินที่จ่ายมาจากไหนกูต้องโกงมากขึ้น
ครับ
อัตราปี3839รัฐมนตรีอุตสาหกรรม ไม่ได้ทวนน้ำเลยนะเซ็นตามน้ำหมดเนี่ย
เขาเรียกว่าตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมครับ
เซ็นตามน้ำหมดค่าสัมปทานแหล่งหิน ต่อ
ประธานบัตรทั้งหลายครับ
โรงโม่หิน สัมปทานสำรวจ น้ำมัน ในอ่าวไทย
ครับ ซึ่งประธานบัตรเหล่านี้จะมีการต่ออายุครับ
รวมทั้งใบอนุญาตโรงงานอะไรอะไรเนี่ย ทุกอย่างที่เซ็นได้เงินหมด แล้วแต่มูลค่าที่จะลงทุน อย่างเช่นอาญาบัตรประธานบัตรจ่ายกันตั้งแต่ 500,000 ไปจนถึง40 50 60 ล้าน ตอนผมเข้าไปปีกว่าเนี่ยทุกเรื่องที่เซ็นไป ไม่ใช่นักการเมืองมาบอกผมนะ หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีซึ่งเป็นข้าราชการประจำ
ครับ
มาบอกเป็นคนใต้ เป็นคนที่ ซื่อสัตย์สุจริตเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง เล่าผมหมดอัตราเป็นยังไง ผมเซ็นไปทั้งหมดพอออกจากรัฐมนตรีมาคูณกันในปีกว่าๆเนี่ย
ตามอัตราที่เขาบอก
ตามอัตราที่เขาบอก ไม่ได้มีการทวนน้ำลงกงลงกันใบอนุญาตอะไรเนี่ย คิดแล้วประมาณพันกว่าล้าน พันกว่าล้านนะ
ถ้านั่งเฉยๆไม่ต้องเซ็นธรรมดาครับ
ขณะที่เงินเดือนรัฐมนตรีจริงมันแสนกว่าบาท ค่าเซ็นเนี่ยพันกว่าล้านปีกว่า ผมก็คิดต่อเอ้าถ้าผมอยู่ครบ4 ปีผมก็ได้ 4,000 ล้านตอนนั้นโควต้าของคนที่เป็นรัฐมนตรีมีสสอยู่ในอนัตประมาณ
ครับ 5 คน
7 ถึง 10 คนก็ได้เป็นชัวร์เลยถ้า 5ไม่แน่
ครับ ครับ 5 เสียงครับ
7 ถึง 10 ชัวร์ เอ้าลงทุนตอนนั้นก็แค่คนหนึ่ง
50 ล้านเต็มที่ <laughs> เต็มที่ครับ
50 เต็มที่50ชนะชัวร์
ครับ
10 คนก็แค่500 ล้าน ได้มา 4,000 กำไรหนอด 3,500
ครับ
นี่คือการเมืองเรื่องการเลือกตั้งประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งที่ไอ้แดงมันว่าเนี่ยไอ้พวกเสื้อแดงเนี่ย แต่หลังจากพอเป็นระบอบทักษิณขึ้นมามันกินรวบหมดลงทุนแม้แต่ไปจ้างมหาวิทยาลัยทำโพลล่วงหน้าว่ากูจะชนะขนาดนู้นขนาดนี้จ้างสื่อมวลชนอีกให้สื่อมวลชนปั่นกระแสไม่ว่าจะเป็นหัวสีอะไรทีวีช่องไหนปั่นกระแสอย่างไรจ่ายหมด รวมทั้งหมดเนี่ย
รวมถึงหนังสือพิมพ์ฉบับไหนด้วย
ด้วย
ใหญ่ขนาดไหนไล่มาตั้งแต่1 ถึง 10จัดการเรียบหมด
เรียบหมด
ครับ
ถึงเรียกว่าจัดการเบ็ดเสร็จ ปิดปากกกต.เท่าไหร่ถ้ามีใบแดงขึ้นมาใบเหลืองก็มาจะต้องอุดกกต.เท่าไหร่ทำเป็นหลักฐานไม่พอแล้วก็จ้างค่าเอาไปข่มขู่พยานให้พยานหนีไปอีกอะไรอีก ทั้งหมดอยู่ในค่าใช้จ่ายเรื่องการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งระบอบทักษิณคุมไปเสร็จหมด
ครับ ให้เต็มที่ก็ไม่ถึงแสนล้านเต็มที่อีก 50,000 ล้านแค่นั้นเองครับ
ที่พูดเนี่ยพูดในสมชัยฟัง
ครับ
แล้วคุณจะไปบ้าอะไรเรื่องการจัดการเลือกตั้ง คุณสามารถอุดสิ่งที่ผมพูดได้ไหมถ้าไม่ได้คุณจะหารกล้าอะไรจากการเลือกตั้ง คุณจัดยังไงก็ไม่เป็นการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญได้เลย รู้ไหมสมชัย
บอกให้เข้าใจเพราะว่าการไปมองโลกสวยและทำเป็น NGO เนี่ยเชื่อว่ามี
คุณคิดดูกกตมันไม่พูดเรื่องเงินเลยพูดแต่จากการเลือกตั้งมันไม่เคยพูดว่ามันเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองมันมีอำนาจอะไรต่ออะไรเพื่อไทยทำอย่างนี้แยกประเทศไม่ได้มันพูดไหม
มี ครับ ไม่พูดเลยครับคุณต้องทำหน้าที่ประธานกกต.วันนี้คนแทบไม่ได้ยินเสียงเลยในฐานะที่เป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งจะต้องดูว่าพรรคของรัฐบาลกระทำความผิดใดๆหรือไม่และดำเนินการทันทีหรือไม่นี่เป็นประเด็น
แล้วไอ้ปปไอ้กกตเนี่ย มันก็อยู่ในลักษณะเชื่อได้ว่าโดยสุจริตใจว่ามีพฤติกรรมงี้
ครับ
จัดการได้เลยนะ
ครับไม่ต้องรอไปเข้าสู่กระบวนการศาล
ไม่ทำ แล้วทำเองได้ด้วยไม่ต้องมีคนร้องมันก็ไม่ทำมันว่ามันต้องเป็นกลางขืนมันทำเองเดี๋ยวไม่เป็นกลางทางการเมือง กฎหมายไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลย รวมทั้งไอ้ปปชด้วย
และที่เรื่องที่เป็นที่ประจักษ์มากคือการตั้งสรสกับการใช้งบสรส <coughs> ในช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ย หลายคนตั้งคำถามว่ากกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ในการเอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาสอบซึ่งเป็นเรื่องประจักษ์ด้วย ว่ามีการตั้งสรสโดยขออนุญาตกกต.หรือไม่เป็นการตั้งหน่วยงานใหม่และการใช้งบต่างๆกกต.ได้อนุมัติหรือไม่การอนุมัติภายหลังเป็นความผิดหรือไม่ ครับ
<coughs> ตอนนี้มาเอาอีกหน่อยในเรื่องหลักการของประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย องค์ประกอบสำคัญของความเป็นประชาธิปไตยอย่างน้อยมันมีองค์ประกอบหลักตั้ง5เรื่อง5ราว
ครับ
หลักแรกไม่เถียง เรื่องของการมีนักการเมืองมาใช้อำนาจแทนประชาชนมาจากวิธีการเลือกตั้งไม่เถียง
ครับครับ
แต่การเลือกตั้งนั้นจะเป็นการเลือกตั้งอย่างไร ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งที่เป็นกันอยู่ในประเทศไทยไอ้นี่ไม่ใช่ผิดหลักการ
ครับ
เพราะมันไม่สุจริตเที่ยงธรรม ถูกไหม
ครับ
ตั้งแต่กรรมการโกงผู้มีส่วนในการจัดการเลือกตั้งโกงรับเงินจากนักการเมืองประชาชนไปเลือกตั้งเองก็โกงด้วยรับเงินจากนักการเมือง ไม่ได้เลือกจากใจ ที่ไม่มีสินบัตรค่าสินบน
ตอนนี้องค์การต้านคอร์รัปชันได้เอาเรื่องนี้มารณรงค์โฆษณานะครับว่าพวกขายเสียงคือพวกทำลายประชาธิปไตยตอนนี้ออกมาแล้วครับ
นี่นั่นนะ
ครับ
ตอนนี้หลักการที่สองคือหลักสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค ในการที่จะใช้สิทธิตามกฎหมายใช่ไหมหลักความเสมอภาคในการถูกกฎหมายบังคับใช้
ครับ
ไอ้นี่ มึงครองอำนาจอยู่ อันไหนที่เขาบังคับคนที่ต่อต้านมึงมึงบอกใช่เลย อันไหนที่บังคับมึงมึงบอกไม่ใช่กูถูกกลั่นแกล้ง
ครับ
ไอ้นี่ไม่เสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมาย หลักนิติธรรมหลักการตรวจสอบและถ่วงดุลของอำนาจ การที่องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่อย่างนี้มันมาจากหลักการตรวจสอบและถ่วงดุลการใช้อำนาจ
ครับ
ของฝ่ายบริหาร มึงก็บอกว่าเขากลั่นแกล้งมึงไอ้พวกนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องมัดมือไว้ให้กูทำฝ่ายเดียวเอ้าแล้วหลักการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจซึ่งเป็นหลักสำคัญของระบอบประชาธิปไตยหายไปไหนอะ
ถามกับกกต.
ตกลงไอ้ประชาธิปไตยระบอบทักษิณมีเรื่องเดียวคือการเลือกตั้ง หลักสำคัญอีก 4 5 6 เรื่องกูลืมหมดกูไม่เอามา ใช่ไม่ใช่
ครับแล้วให้ระบอบทักษิณเป็นคนกำหนดเกมเลือกตั้งโดยกกต.ก็หงอ กลายเป็นงอกกไปเนี่ยครับครับ
ถูก นะแล้วก็ไอ้พวกองค์กรอิสระก็บ้าจี้บุคลากรกูไม่กล้าแตะกูไม่กล้าอะไรกูจะทำเพื่ออะไรไม่ขัดใจไอ้ทักษิณอะไรไอ้นี่ผิดหลักหมดละ
ครับ
ทั้งที่การมีองค์กรอิสระมาเพื่อหลักการที่ผมอธิบายแล้วหลักการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจฉะนั้นระบอบประชาธิปไตยที่สำคัญที่สุดในการปกครองบ้านปกครองเมืองเนี่ยไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งสำคัญที่สุดคือคนที่เข้ามาทำหน้าที่ทางการเมืองใช้อำนาจอย่างไร
ครับ
สำคัญที่สุด ใช้เพื่อความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนใช้เพื่อความสุขพี่น้องประชาชนใช้เพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนเป็นไปประชาธิปไตยถ้าไม่ใช้ตรงนี้ใช้เพื่อทักษิณจากทักษิณกลับมาเท่ๆไม่ติดคุกไม่ใช่ประชาธิปไตยถึงแม้มาจากการเลือกตั้ง
งั้นสาระจริงๆอยู่ที่ว่าจะกลั่นกรองคนที่จะใช้อำนาจเพื่อชาติบ้านเมืองได้ยังไงนั่นคือสาระ ของกระบวนการในการที่จะเอาคนมาทำหน้าที่ในทางการเมือง
ใช่
ถ้าการเลือกตั้งตอบโจทย์นี้ไม่ได้การเลือกตั้งก็ต้องหยุดไว้ก่อนหาวิธีการทำให้ได้คนดีเข้ามาครับครับ
ได้ตอนนี้ในรัฐธรรมนูญที่เขาเขียนไว้ล็อกศาลรัฐธรรมนูญเลยเนี่ย
ครับ
ก็คือเขียนไว้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาคืออำนาจนิติบัญญัติ คณะรัฐมนตรีกับอำนาจบริหารศาลอำนาจตุลาการและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม ก็คือยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก บังคับ ใช้กฎหมาย ต้องตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่ใช่บังคับใช้กฎหมายเป็นศรีธนญชัย ข่าวที่ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาเมื่อปีอะไร
49ใช่ไหมครับ
ตอนสุขุน
ครับ อ๋อนั่นปีแรกเลยครับปี
ทั้งที่ ศาลรัฐธรรมนูญวันนั้นไม่ตรงไปตรงมาเองกระเทเล่มันบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญใช้ได้เลยไอ้ทักษิณมันหลุดจากคดี
ครับ
ไอ้พวกแดงตอนนั้นยังไม่เกิด
ปี 43 ครับ
เป็นต้นฉะนั้นถ้าเราโยงถึงอดีตปัจจุบันเราจะได้ตัดสินใจได้แล้วสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใครรับประกันผมว่าผมพูดถูกต้อง
ครับ
จอห์นแครีจากอเมริการัฐมนตรีต่างประเทศของปัจจุบัน ไอ้นี่ยกลงมันแข่งกับโอบามานะ
ครับ
ไอ้จอห์นแครีเนี่ย
ครับ
จอห์นแครีมันบอกว่า หลายประเทศมีการเลือกตั้ง แต่ไม่ได้ปฏิรูปเป็นประชาธิปไตย จึงเต็มไปด้วยการทุจริตและการเล่นพรรคเล่นพวก ไอ้จอห์นแครีไม่ได้พูดว่าหมายถึงประเทศไทยเท่านั้นแหละ
ครับ
ถ้ามันพูดว่าประเทศไทยมีการเลือกตั้งแต่ไม่ได้ปฏิรูปเป็นประชาธิปไตยจึงเต็มไปด้วยการทุจริตเล่นพรรคเล่นพวกก็จะถูกใช่เลย
ซึ่งถ้าเอานิยามที่จอห์นแคลรี่พูดเนี่ยมาเทียบกับประเทศไทยมันเหมือนกับว่าเขามาบอกประเทศไทย <laughs> ทั้งที่ประเทศไทยไม่ใช่
แต่ โดยมารยาทมันเป็นรัฐมนตรีอเมริกามันก็แทรกแซงภายในไม่ได้มันก็ไม่เว้นชื่อไม่พูด
ครับ ครับ
สาเหตุของการทุจริตโกงกิน นั้นประเด็นเป็นเพราะไม่ยึดหลักนิติธรรม
ครับ
ไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาเอาแต่รูปหน้าประจมูกไม่ยอมรับระบบการตรวจสอบทวงดุล ขององค์กรตุลาการที่เป็นอิสระ
ครับ
ผมพูดจริงๆนะ ตอนที่ทักษิณเป็นนายก
ครับ
ปีครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ผมไปงานวันเกิดกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะผมเป็นอดีตรัฐมนตรีเขาเชิญทุกปีเป็นประเพณี ปีนั้นผมคิดไงผมไป
ครับ
ปีนั้นแล้วผมไม่ไปอีกเลยนะ ก็ไปเจอ รัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมมาจากพรรคทักษิณ
ครับ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ผมก็คุยกับเขาพอไปมันก็คุยด้วยกัน ว่าไงเขาบอกโอ้ยท่านรัฐมนตรีมันให้เกียรติกัน
ก็เรียกตำแหน่งเก่า <laughs> ครับ
เวลานี้คล้ายๆกับว่า นายกก็คือไอ้ทักษิณ
อืม
กำลังรู้ว่าไอ้วุฒิสภานี่มันมีอำนาจมากที่จะตรวจสอบถอดถอนได้ เรากำลังไล่ซื้อ วุฒิสภากันมาให้เป็นเสียงข้างมากเลย
อืม ครับ
มันคิดตั้งแต่มันเป็นนายกครั้งแรกแล้วที่ทำลายระบบการตรวจสอบเมื่อมีการตรวจสอบยังไงกูก็ซื้อบุคลากรเพื่อให้บุคลากรเป็นลูกน้องกูกินเงินเดือนกู
ครับ
ฉะนั้นไอ้วุฒิสภาตั้งแต่รุ่นสมบูรณ์ทองโบราณรุ่นการรุ่นใสงามรุ่นเจิมศักดิ์เป็นรุ่นแรกก็ถูกทักษิณมันเลื่อยขาเก้าอี้ไล่ซื้อกินเงินเดือนไง
ท่านมนูญกฤษรูปขจรครับ ซึ่งเหล่านั้นก็เป็นที่รู้กันดีว่ามีการแบ่งค่ายสวด้วยอะไรแล้วก็ทำอะไรกันบ้างครับครับ
ฉะนั้นไอ้นี่เนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ยอมรับการตรวจสอบ เมื่อไม่ยอมรับตรวจสอบเป็นหลักสำคัญของระบอบประชาธิปไตยรับแต่การเลือกตั้งเพราะกูจะชนะ
ครับ
แล้วคุณว่ามันเป็นประชาธิปไตยอะไรอะเมืองไทย และกกต.ก็พยายามจะจัดการเลือกตั้งเพื่อสนองมัน
หลายคนนึกบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ หลงเชื่อ กระบวนการของดูไบนะจริงๆแล้วมีไม่มากนักแต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือกองกำลังที่ถูกใช้โดยระบบราชการเท่านั้นครับ งั้นถ้ามองจากกระบวนการประชาธิปไตยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยตามจุดมุ่งหมาย
ตอนนี้
ที่มีการพูดคุยกันแต่มันกลายเป็น อำนาจอธิปไตยตามความเชื่อของระบบทักษิณ ซึ่งไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ
ฉะนั้นวันนี้ชั่วโมงนี้มันก็เป็นการ เรียกว่า ต้องทำหน้าที่เพราะไม่ทำไม่ได้แล้ว
ครับ
ขององค์กรอิสระ ผมไม่หมายถึงศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ฝืนใจเท่าองค์กรอิสระ <laughs> คุณต้องดูว่าองค์กรอิสระมันตีกันเชียงมานานแล้ว ตอนมวลมหาประชาชน <coughs> กระแสแรงเนี่ยองค์กรอิสระหายหน้ามันบอกโอ้ยกูไม่รู้ไม่ชี้แล้วกูอยู่ของกูอย่างเงี้ย จน การเคลื่อนไหวของประชาชนฐานะเจ้าของอธิปไตยไล่จนองค์กรอิสระหลังชนกำแพงแล้วต้องทำหน้าที่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมแล้ววันนี้คุณต้องทำบทจบด้วยซ้ำไป
<laughs> ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันมาถึงจุดที่ใครไม่ทำหน้าที่มันก็จะทำให้หน้าที่ของตัวเองมีปัญหาจนถึงจุดที่องค์กรอิสระก็มีกำหนดว่าน่าจะชี้มูลนายกได้ประมาณปลายเดือนนี้
เหรอ
หรือต้นเดือนหน้า
นะ
เป้าก็เลยพุ่งไปที่ท่าน วิชามหาคุณ
เออ
ครับซึ่งการไปที่ท่านวิชามหาคุณก็เป็นประวัติอีกว่าตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นตุลาการมือสะอาดอีก งั้นมุมที่มุ่งไปที่ปปช.วันนี้แม้แต่รองนายกวันนี้เป็นรัฐมนตรีจับกังเนี่ยนะครับคุณเฉลิมเนี่ยก็บอกว่าคนอื่นไม่ห่วง แต่สิ่งที่จะเป็นปัญหามากที่สุดคือ